โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เจอวิธีแก้ปืนบั๊กละเย้
ทำยังไงอะ
กด ultimate ตามด้วยเลขที่เราใส่ปืนไว้ ปืนที่มันบั๊กเวลากดเคสเพื่อนแล้วมันหายอ่ะ ถ้ากด ultimate ตามด้วยเลขปืนนั้นมันจะกลับมา เที่ยวจบ story
แมวแมว
เจอ
เสียงแมว
แมว
โทษโทษคอรัสหนูทำงานอยู่ละ
คอรัดทำงาน
แมว
อ้าวร้องทำไมลูก
แมวตายอีกแล้วมึง
ฉันเล่นแล้วฉันถึง
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนแมวเพื่อน
ลงแป๊วเพื่อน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 
แมงลื่นแบบนึงนะ
แมวกูร้องอีก
อุ้ยเชี่ยเยอะมากเขาเรื่องเราอ่ะอุ้ยเขาแล้วน่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เขา
ตรงไฟตรงไฟ
เพื่อนชุบเพื่อนก่อน
เออโดนนะเออตาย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 
เอาอีเหี้ยกูใส่เกราะอะไรวะ
ไอ้ที่
กูใส่เกราะอะไรเนี่ยพี่เอาเพื่อนหน่อย
ขอบคุณนะเกือบแล้วโดน
โดนลุมโดนลุมโดนลุม
ไหนมันบอกว่าล้มอะกูไม่เห็นล้มเลยอ๋อหรือนี่เขาล้มแล้วคืออะไรหรือเขาตาย
พี่
กดนะ
My head กู ตายแล้วตำรวจ
ออกเจง
ทำไงกับศพถือคาตีนถูกไหม
ถือคาตีนศพตำรวจห้ามยุ่ง
ไม่เห็นเขาล้มเลย
ศพตำรวจห้ามอุ้มนะ
ถึงว่าพวกเขาพวกเขาน่ะ
มา พวกกูใจครับ
มึงโดนพวกกูดิ
ปืนกรุณา
มึงโดน
ศพหน่อย
พี่ทำแบบนี้เนี่ยหนูจะเอิดได้แล้วเมื่อกี้อ่ะ
พี่ไม่ต้อง
แทงให้มันติดพิษแทงให้มันติดพิษพี่
หนูจะเอิดได้แล้วอ่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
น้อย จะเยอะ
ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดเฮ้ย
ให้หมด
เพชรฆาตเพชรฆาตตัดหัวให้หมดตัดหัวให้หมดตัดหัวให้หมดเลยตัดหัวตัดหัวเร็วตัดหัว
อ้าวโดนนะโดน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 เนี่ยโดนโดน โดนบอกแล้วว่าโดน จุบนะ
แล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะกูเดี๋ยวแป๊บนึงตัวเหม็นแป๊บนึงอาบน้ำแป๊บ
นี่นะ
แบมละครแบมละครแบมเล่นละครแล้ว
เอาดิ
เตือนแล้วนะคะ
ต่อให้ใช้ปืน
เตือนแล้วนะคะ ถ้ามีรอบหน้า
ที่แล้ว
พี่โดนห้องดำแน่นะคะ หนูจะตัดออกแน่
ถ้ามีรอบหน้าพี่ตัดออกนะคะ
นี่น่ะเหรอนกนับพา
ไอ้ดิ้งอุ้มอยู่ปะ
ใช่เหรอแล้วคือ
เฮ้ยใครโดนยิง
เพื่อนก่อกันตันน่ะเขาตำรวจล้มอย่างเดียวแล้วพวกเราล้มปะ
มีตัวอยู่กับไทม์ตัวหนึ่งที่มัน
ไอตัวนั้น
อย่ามาเก่งในพื้นที่ของ
กลัวจะไม่ได้นะคะ
กู
ถ้าจะให้ฉุกอะค่ะน่ากลัวจะไม่ได้นะคะ
อยู่กับไอ้ป้าอยู่รถไอ้ป้า
มีสองคนเหรอ
ตรงนี้ไม่มีมิตรภาพและสันติค่ะ มีแต่ศัตรู
ไม่คนไหนที่มันแบบว่าบอกว่าทำไมมึงเป็นใครให้มันกูจะด่าแน่
อย่าไปยุ่งกับโพลิสนะ อาจจะทำก็ทำกับอีพวกเขียวๆเนี่ย
จะมาทำไม น่าจะเหลือแค่5 นาที2 นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูเอาว่าตำรวจเขาช่วยอะไรพวกมึงได้
ดำขาว
ดำขาวป้า
อยู่กับ
ที่มาด่าโรงพยาบาลอยู่กับหนู
ป้า
อุ้ยมึงอีนี่มีแกร็บเฟรสเยอะมาก
เมื่อกี้เกลไม่ล้มนะ
อะไรมึงอยู่
เกลเลยงงว่ากูใช้ยังวะ
เฮ้ยใครมันเอาไปกูยังไม่ทันได้เอาของเลยแป๊บนึงอย่าพึ่ง
ไม่ใช่ตัวนั้นพี่
พี่เอาโทรศัพท์ได้ไหมเนี่ยพี่
ได้ได้ได้
หนูอยากได้ไปอันนี้แจกหนุ่ม
อีนี่มีข้าวผัดปูเยอะมาก
อุ้ย
21 จาน
โอ้โหแม่งหิวทันทีเลย
เนี่ย
เฮ้ยเอาเขาก่อนอย่าเพิ่ง
ได้ไหมอ่ะปล้นตำรวจได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้คนเดิมไม่ทรมาน
ฮัลโหลครับเฮีย ผมอยู่ ร้านโจร
คนนี้แบบก็ไม่แฮนดีกว่าคนนี้ไม่ต้องถืออาวุธนะก็ไม่แฮนเลย
เลิกกันมา
ได้
สวยนัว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 สัวน้องลดลดนัวนัวมิเกล
เลิกกัน
นัวนัวลด
เอ้าใครสวดมาเที่ยวเฟลเพื่อนวะใครเอาสนับวิน
อีแบมตายมึงเอาอีแบมก่อน
แล้วแล้วเอาเลย
โอ้ติดผี
ขอสมนี้หนูขอสมนี้หนูขอ
เฮ้ยไม่ให้ไม่ให้
คนไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ติดผี
ไม่ใช่ไม่
หิวดีเกลเกลยังหิวดีเกล
แซ่บกินแซ่บ
โอ้ยดีแต่ละ4,000 4,000ไอเดียวไป
เสร็จแล้วหนูขอศพอ่ะรีบปล้นละ
เร็ว พี่ไอแอมโปคืออะไรแอมพายอะไรน่ะ แอปพายอะไรน่ะ
มีแต่พวกกระจอกเท่านั้นแหละที่มาตาย
painkiller sub คืออะไรอ่ะ
ฮะอะไรนะ
painkiller sub คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
แบบนั้นเมื่อกี้มึงก็
คืออะไรอ่ะมันเป็นกล่องกล่อง
คืออะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
อ๋อมันห้ามปล้นแค่เป็น
แบบเล่นบท
นี้มี AED คนนี้มี AED เอา AED ไป
อยากได้ข้าวผัดมากกว่า
ไม่มัน
ไม่ได้ใช่ไหม
มันมีคน
โอ้ยอันนี้เอาอะไรไม่ได้เลย
องุ่นโพแล้วไหมขายได้นะ
เอาไหนไหนไหน
สี่อันตรงนี้
หนูก็มีสี่อัน
ไม่มึงเก็บทรงกันก่อนอีสัตว์มึงอย่าเพิ่งหิวมึงเก็บทรงกันก่อน
AED อีก5 อัน 7 อันอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
ต้อง40พี่กว่าหนูจะทำได้พี่
เก็บไปดิ
พวกตายไปไหน
มันคือแล้วอ๋อ50 อันอะ
แล้วกูแทงไม่โดนแล้วก็แทงกันเองตายห่าหมดทีนะ
เราชุบเขาขึ้นไป
มานะระวังหลุดมา
เอาชุบไปแล้วเหรอ
ทำตีค่ะ
หนูขอได้ไหม
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง อย่ายิง
เขากำลังไปเพิ่มนะเลเวล
นี่แหละเป็นไง ฮึ อ๋ออย่า
มันกัดมาฮะ
สัปดาห์ที่แล้ว
มันตายไง
อ้าว
แล้ว
โอ้
ยังไม่ตายโดนยิง
ทุบปิ่นโตลิดยัง
หนูเถอะหนู
อุ้ยเอ้ากูตีใครวะ
เขาหนูเป็นคนส่งจี้ให้เขามาเองเพราะหนูจะฆ่าเขาด้วยน้ำมือหนู
จะทำได้ที่ไหนละปี
และสุดท้ายพี่ปิ่นก็ตายโดยน้ำมือหนู
เออไอเกลฆ่าหนูทำไม
พี่ควีนคนนี้พี่ควีน
ฟังนะปี รักแท้แต่ไม่มี ทันใดที่เห็นศพทันนั้น
พี่จินอยู่ไหน พี่จินอยากให้มีครั้งที่สอง
ขอด้วย
ทันใดที่เห็นศพ
ครั้งที่สอง
อย่าตกปลาปล้นได้ไหม
วิดีดีอ่ะมีครบแล้ว
เฮ้ยไอปิ่นมันเอา
เอเดีย
ปล้นมาแล้วอ่ะ
เอามาจนเต็มแล้วอ่ะไอดีอ่ะ
ไอคนนี้คนนี้ด่าคนในแก๊งนะเว้ย
พี่มินต้องใช้หลายเครื่องนะมีหลายคน
อ๋อพูดก็ถูกอ่ะปนใหม่ละกันงั้นอ่ะ
เป็น impostor
โทรศัพท์เอาเลย
แม่งใครหิวกูจะฆ่าแม่งทั้งหมดตรงนี้โดยเฉพาะอีเหี้ยแบม
เอ้า
อ่า
เอื้อ
อย่าแย่งกัน
มินรับจบ
กูปล้นไปหมดแล้วกูได้กระสุน20มา10
อีแบมมันเหี้ยนะ
อิ่ม
รับไม่ได้อ่ะรับไม่ได้ให้ปิดไปคุยกับคนนั้นอ่ะรับไม่ได้
หลังนี้เราจะ
คืนไม่ได้อ่ะพี่มันคืนเหยื่อเบ็ดเหยื่อไม่ได้อ่ะ
พี่ปิ่นบอกว่ารับไม่ได้ก็ไปตายซะเมื่อกี้
อย่าไปปล้นตำรวจนะคะ
ตบพูดเหรอรับไม่ได้เพราะตายจ้า
ใช่พี่ปิ่นบอก
เห็นไอ้หน้าหนวดนั้นดีกว่าฉันเหรอ
พี่ปิ่นบอกว่าเขาดีมากเลย เทียบกันไม่ได้
ขาวป้าหัวขาวหัวดำๆเฮียอะไรสักอย่าง
ดำดำดำผม
แค่เหยื่อเท่านั้นนะจ๊ะ หัวขาวดำ
โทรศัพท์เต็มจะไม่เต็มยังไง
ไม่อยากรู้ชื่อ
ไปท่องมาเหรอ
คนนี้หรือเปล่าเนี่ยผมดำเนี่ย
น้ำมงน้ำหมักกันปุ๋ย
ผู้ชายนี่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 
เปิดวง
เอ้าพี่โลกี้
มึงโดนอ่ะ
อันดาหนูเสียง
มึงโดนดับฝัน
แต่แวดแวดแต่อะไรไม่รู้เนี่ยแลบแลบแลบแหน่อะไรมันเนี่ย
อีก1 นาทีนะ
แวดอ่ะ
อ้าวปิ่นโต
บอกสิใครส่งเธอมา
เดี๋ยวถ้าถึงเวลาแล้วก็ชุบพี่เขาเลยนะชุบพี่เขาให้หมดเลย ถ้าหมดเวลาชุบพี่เขาเลย
เฮ้ยเขาชุบเขาชุบ
ไหนอ่ะ
มา AD 12 12อันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เขามาชุบเขามาชุบ
เอิญระวังเนินหัวกันเอง
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลา
หมดเวลาแล้วชุบเลยชุบชุบพี่เขาชุบชุบ
หมดเวลา
เฮ้ยชุบเขา
ชุบแล้วชุบแล้ว
จบแล้วครับ
เจอสภาเลยไหมอ่ะ
ชุบตำรวจด้วยไหมอ่ะ
รถกูเพื่อน
ต้องรอพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ
หนูขอโทษ
มันเป็นการแสดงค่ะเรื่องทั้งหมด
คุยจบมัน
เราสามารถชุบหน่วยงานได้ใช่ไหม
ไม่รู้ชุบไปแล้ว
อย่าเลยอย่าเลย
อันแคน
เราชุบ
พี่ผมเอาเหยื่อใครมา ผมจะคืนเหยื่อ ผมเอาเหยื่อ
ที่เราพนันกันไว้
ไปแล้วค่ะ
ได้ไหม
หนูเคยชุบแล้วกูโดนใบมาแล้ว
เหยื่อกี่อัน
ตำรวจชุดตำรวจเขานอนนานอะไรนะคะ
ไอดีอะไรนะ
หนูเลข23ค่ะ
23ใช่ไหม
ค่ะ23
หนูค่ะไหนครับใครเอาเหยื่อคืนไหมผมเอาเหยื่อใครมาไม่รู้100 อัน
เย้ ขอบคุณค่ะ
ใครเอาเหยื่อ
แพ้พนันน่ะ
ผมเอาเหยื่อไปครับ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรนะพี่สนุกมากเลยค่ะพี่ไปคุยสภา
อะไรคะ
ID 918ค่ะ
นี่ค่ะเหยื่อค่ะ
มีอะไรคุยกัน
2502ค่ะ
นี่โกหกค่ะพี่
ไม่เดี๋ยวผมให้คนที่ผมเอ้ยคนที่อุ้มผมเอ๋ยดีกว่า
ใครคุณเอ๋ยด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ my god
หนูเองค่ะที่เป็นคนนุ่ม
ใช่
หนูเองค่ะ
คนไหนคนไหน
หนู
เกลมึงเอาเลยนะ
จริงแล้วคนที่อุ้มพี่
สวมรอยค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ไม่ใช่เสียงนี้ไม่ใช่เสียงนี้
อ้าวชิบหายแล้วจำเสียง
รู้ว่าใคร
พี่สลบอยู่พี่จะจำได้
ไม่พี่ฮันก็ไอการเล่น
พี่สลบอยู่
ผมมีเบอร์เขาด้วยเขา
แล้วมีเบอร์คนอุ้มเอ๋อ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ
ใครที่
ไปเถอะไปเถอะไปสภาป้ารู้อะไรไม่ต้องรู้มือเว้ย
วิเดี๋ยวมาคันนี้ เดี๋ยวมาคันนี้
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
จับไปด้วยได้ไหมครับพี่
อุ้ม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 
อ๋อมันอุ้มได้นี่จบแล้วเออจบแล้วอุ้มได้อุ้มได้
ไปด้วยได้ไหม
ได้ค่ะแต่พี่ต้องให้เพื่อน
เบบี้บีเข้าวอให้หมดใครไม่เข้าวอกูปรับ200,000เบบี้เข้าวอให้หมดใครไม่เข้าวอกูปรับ200,000ใครไม่เข้าวอ
เกลเกล
พี่ขึ้นเลยพี่อุ้มกันนะ
เกลเกลตามคนในแก๊งหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมา
ปล้นผิดไปอ่ะเอาให้เอามาคืน
ปล้นอะไรนะ
EMP หมอกับฮาคิหมออ่ะ
โอเคครับ เพื่อนใครปล้น DMP หมอกับฮาคิหมอเขาไป
หน้าตาเป็นไงอ่ะ
นู่นน่ะต้องถามไอ้กล่องเพื่อนเขาอะ
หน้าตามันเป็นขวดขวดเหมือนระเบิดมือครับพี่
หน้าตาเป็นขวดขวด
ไม่มี
ใช่ มันจะเขียน police กับ medical อ่ะ
ไปออกจากตรงนี้ก่อนมันนัวเดี๋ยวหนูทำให้
ได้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 
ยังไงมันก็ปล้นไม่ได้อยู่แล้วอันนั้นเอาคืนเขา
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเอาไปคืนแลนฟ้าไปคืนเขาแลนฟ้า
ไปค่ะ
ไปคืนแลนฟ้า
มีคนปล้นฮาคิหมอกับตำรวจไปนะ
พูดไป
นี่ไงพี่รัน
ไปคืนแลนฟ้าค่ะหนูบอกเขาแล้ว
โอเค
เอาไปคืนแลนฟ้าจบไป กับแลนฟ้า
มาขึ้นรถ
เราก็ไม่สามารถเล่น
ใครขับรถ
ต้องพรุ่งนี้เท่านั้น
ไอ้บีขับอะไรวะ
ไอ้บีแล้วเหรอ
ขับให้ไอ้บี
อะไร
บี
มึงก่อนจะด่ามึงดูดีๆกู
กูไม่ดูกูเห็นอยู่ในรถกูก็รู้แล้วเป็นมึงขับที่ขับ
กูเชื่อ
กูอยากเอากูไม่มองด้วยบอกเลยกูหลับตา
กูเชื่อเพื่อนพูดกูเชื่อ
คนหน้าไอ้เหี้ยฟันมันหล่อแล้วไอ้ใส่ฟันปลอมแม่ง
เล่นไม่ได้ถูกไหม หรือว่าต้องรอ
พี่จะไปซ่อมไฟกันหรอเดี๋ยวพี่วิ่งมาทางนี้นี่
อีมิยาบีอีโง่มึงขับมาทางนี้ทำไมแต่เขาด่าเนี่ย
ขับรถเป็นบอกวะ เนี่ยพี่เขายังรู้เลยมาซ่อมไฟ
ผมขับให้ไหมครับพี่
นั่นไงอีมิยาบีมึงขับโง่ไงเนี่ยเห็นไหม
เขาชื่อมิยาบีค่ะเขาไม่ค่อยรู้เส้นทาง
ไม่ใช่ไม่รู้เส้นทางเขาไม่รู้ความค่ะเขาไม่รู้ความ
ชมพูอุ้มเฟแฟรี่อยู่
กูไม่ใช่เฟย์ค่ะ
อุ้มอีไทม์อยู่
รถคันนี้ไม่มีเฟแฟรี่มิยาบีให้ความเท็จ
ไม่ก็เห็นใครบอกว่าลุงไปอุ้มเฟแฟรี่กูก็อุ้มเลย
จำเพื่อนไม่ได้ปรับ100,000
เฮีย
มึงยังจำกูไม่ได้เลย
บอกเฟแฟรี่
ก็ได้ save ไว้ก่อน
แล้วเฟแฟรี่ทำผมทรงนี้กูจะบ้า
แล้วเฟย์แฟรี่ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้
ก็เห็นบอกอุ้มเฟแฟรี่กูก็อุ้มเฟแฟรี่
ไอบีเอาอีกแล้วจำเพื่อนก็ไม่ได้
ขับ
รถก็ไม่ดี
แบบเนี้ยมีแค่สองคน
ชีวิตมีอะไรดีมั้งอ่ะนอกจากมีลูกชายที่ดีอ่ะ
บีสรุปกูขอลูกมึงได้ไหมคนนั้น
ขออะไรมึงก็โดนตีนี่ค่ะทำลูกกูเสียใจไปคนนึง
กูตาย
ขออีกคนไม่ได้
ครับ
ครับ
ทำลูกกูเสียใจ
เมียบีขับรถโง่มาก
ฮัลโหลทำอะไร
อุ้ยเขาปิดแล้วเปล่าสภาปิดแล้วเปล่าพี่คะอันนี้คุยจบ มันเหลือต้องรอพรุ่งนี้คะ
น่าจะต้องพรุ่งนี้อ่ะทะเบียนราษฎร์ถึงจะไม่อยู่กันแล้ว
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆเขาบอกให้รอพรุ่งนี้อะทะเบียนราษฎร์ไม่อยู่แล้ว
ชื่อเดียค่ะ
พี่เขาบอกให้รอพรุ่งนี้ทะเบียนราษฎร์ไม่อยู่แล้วค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะได้
แล้วระหว่างนี้มันเล่นลูปอะไรได้ไหมอะ
อะไรนะ
เบอร์7 1 8
ได้เล่นลูปเล่นได้ทุกอย่างครับเล่นได้ทุกอย่าง
โอเคเล่นได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะเราคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจบแล้วแต่ว่าเราแค่รอคุยกับทะเบียนราษฎร์เฉย
แต่อย่าเล่นกับใจนะครับ
ๆนี่ครับ
ฮะ
เพื่อนเพื่อนทะเบียนราษฎร์ปิดแล้วคุยพรุ่งนี้ ตอนนี้เล่นลูปเล่น airdrop ได้
มาแจกของขวัญแลนด์นะ
ตอนเนี้ยคุยเรื่องไอรันก่อน
คนไหนคือสะพานเหรอครับ
เล่นได้ปกติ
แต่ว่าไม่รู้ว่าแต่มันก็เสียความรู้สึกมากเพราะว่าจริงๆว่าจะพาไปในจริงๆเราใกล้หมด
โทษนะครับใจเย็น
ฮะพี่
รันหนูปล้น EMP เขามาหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่เขาอยู่ไหน
โนนโนนโนนโนไปคืนของ
นี่มาคืนพี่เขา พี่คนไหนคะที่เอา
คนไหน
โดนปล้น EMP
อันนี้เราก็เล่นลูปเล่นอะไรได้ปกติ
ใครโดนปล้น EMP ใครโดนปล้น EMP
พี่เขาไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เขาไปเทรดอันเอา